พร้อมแล้วนะตอนนี้ คนนายเสิร์ฟไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะกลางคอร์ตแบบนี้เอาไปแล้วนะพี่สื่อเสิร์ฟอาออกนะฮะเป็นภูรนายได้นำก่อน หนึ่งศูนย์ นะฮะ พี่ก็หยอดมานะฮะคุณนายก็หยอดกลับแล้วพี่ก็โยนไปหลังคุณนายก็ตีดีนะฮะโอ้โหมาแบบนี้ว่าไงครับ เรียบร้อยนะฮะพี่สื่อตกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็น หนึ่งเท่านะฮะ
ศึกกับ
พี่สื่อเสิร์ฟมาแล้วคุณนายโยนไปหลังนะฮะ
แบงค์นะครับเอ้ยศึกกับเคียวนะเนี่ย
ตกไปคุณนายว่าไงครับตีสวยครับพี่สื่อหยอดเนียนเลยนะฮะ โอ้โหหลอกให้ตายใจนะฮะ สองหนึ่งนะฮะตอนนี้ เอาแล้วนะฮะคนไหนก็โยนมาแบบนี้ โอ้โหลูกลูกเทพเทพ สองเท่า คุณนายได้แล้วนะแต้มสูสีกันเลยนะเป็นสองเท่าเลยนะตอนนี้ มาแบบนี้นะโอ้โหตบสวยนะแต่พิสุทธิ์รับสบายเลย คุณนายเอาอีกไหมฮะโอ้โหหยอดเนียนเลยนะตอนนี้
โอ้โห
สามสองแล้วนะฮะ มาแบบนี้คุณนายว่าไงฮะโอ้โหแบ็คดีนะฮะโอ้หยอดโอ้โหตามไม่ทันเลยนะลูกนี้ สามเท่านะฮะ มาหลังคุณนายตบเลยแต่พิสุทธิ์รับสบายนะฮะ หรือว่าไงครับมาหลังอีกทีคุณนายว่าไงฮะโอ้โห
โอ้โห
ได้นะลูกนี้
เยี่ยม โอ้โห
สี่สามนะโอ้คุณนายยังนำอยู่นะฮะโอ้โหสู้ได้สูสีมากเลยนะลูกนี้
เต เตอยากจะใช้โฟร์แฮนด์เนี่ย
มาแบบนี้นะโอ้หยอดโอ้ไม่ข้ามนะฮะ ห้าสามนะลูกนี้ โอ้นายหยอดเนียเลยนะฮะลูกนี้ ตามทำไหมโอ้ไม่ได้แล้วลูกนี้แล้ว สี่ห้านะฮะ นี่พี่สื่อเขาก็ตามมาใกล้ๆแล้วคุณนายเอาไงแล้ว ตบไหมตบนะฮะรับเนียนเนียนคุณนายก็หยอดด้วยนะหยอดเนียนกว่านะโอ้โหพลาดนิดเดียวนะฮะ ห้าเท่านะฮะลูกนี้ โอ้เลือกที่จะหยอดนะฮะเล่นยอดมากแล้วตัวนี้ตบใส่ตบใส่ มาโอ้โหไม่ข้ามนะฮะ
โอ้โห
หกห้านะฮะ คนไหนก็ เสิร์ฟมาดีนะคนไหนก็หยอดด้วยแต่ไม่ข้ามนะลูกนี้เสียดายนิดนึงนะฮะ โอ้โหที่เสียดายหกเท่าแล้วฮะคุณนายต้องแก้ตัวแล้วตอนนี้ พี่เขาตามมาแล้วนะฮะ พี่เขา ยกสูงมาตบโอ้โหไม่ไม่ตายนะเอ้า โอ้โห
โอ้โห
เสียดายแล้วลูกนี้ เจ็ดหกนะฮะคนไหนยังนำอยู่แล้วโอ้โหแต้มสูสีมากเลยนะตอนนี้ เดินมา ออกนะโอ้โหนิดเดียวนะฮะเจ็ดเท่าแล้วนะฮะ โยนมาเป็นอะไรบ้างเนี่ยตกไป ออกนะลูกนี้ แปดเจ็ดนะฮะ คนไหนว่ายังไงครับโอ้เลือกที่จะไปตีหลังนะพี่เขาก็ตีหลังกลับแต่ออกนะฮะลูกนี้ แปดเท่าแล้วนะฮะเอาแล้วนะฮะใกล้ถึง late game <laughs> ใกล้ถึงท้ายเกมแล้วนะฮะ ใกล้แล้วเออ ไปแล้วนะฮะ เอาแล้วบุรณัยตีโอ้โห
เยี่ยม
พี่เขารับได้นะฮะ
แบตเตอรี่เต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจะแบตเตอรี่เต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจ้าอย่าลืมถอดสายชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะจ๊ะ
ออกนะฮะโอ้โห เก้าแปดพี่เขานำแล้วนะบุรณัยต้องตามให้ได้แล้วนะฮะ บุรณัยตีโอ้ตบนะเลือกที่จะตบแล้วแต่ไม่ตายนะพี่เขาก็โยนไปให้ตบเลือกที่จะโยนนะหยอดเนียนๆเดี๋ยวพี่เขาก็ตามทันนะ ไปลูกเดิมนะพี่เขาจะเล็งที่ไหนโอ้โหรับได้นะฮะ
เยี่ยม เยี่ยม
สุดยอดมากนะลูกนี้ปังโอ้โหไม่ตายนะฮะ
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ได้อยู่นะลูกนี้หยอดอีกทียังไงก็รับได้นะฮะ โอ้
โอ้โห
ยข้ามมือนะโอ้โหเป็นไรชนะนะฮะ เก้าเท่านะลูกนี้โอ้โหสู้ได้โหดมากนะตอนนี้ เอาแล้วนะไปหลังแบบนี้ ไปตีไปแบบนี้นะโอ้นายก็ตีกลับที่เขาเริ่มเริ่มบุกแล้วนะฮะ เอาแล้วนะตบได้อยู่นะฮะโอ้โห
โอ้โห
ได้แล้วนะตอนนี้บุรณัย สิบต่อเก้านำแล้วนะโอ้โหจะชนะหรือเปล่านะฮะ ไปแล้วนะโยนมาแบบนี้บุรณัยว่าไงครับตีไปหลัง แต่ออกนะฮะเสียดายนิดนึงนะฮะ สิบเท่าแล้วนะฮะโอ้โหห้าลูกนี้เป็นลูกชี้ชะตาของทุกทั้งสองคนเลยนะฮะ ปากโอ้พี่เขาตกแล้ว ลงนะโอ้โห สิบเอ็ดต่อสิบแล้วนะฮะพี่เขาเร่งแล้วนะบุรณัยต้องปรับตัวให้ทันแล้วนะตอนนี้ ตกใส่แล้วอู้รับได้นะฮะ แต่โดนกลับคืนไปแล้วนะฮะ สิบสองสิบแล้วนะฮะตอนนี้พี่เขาไม่ประมาทแล้วนะเขาการเล่นจริงจังแล้วนะตอนนี้ อีกลูกหนึ่งนะเรียบร้อยนะฮะ สิบสามสิบนะบุรณัยเล่นได้ดีมากแล้วนะตอนนี้แต่ว่ากดดันที่เขาสามารถตบได้นะตอนนี้ ตบกับโอรับได้นะแต่ออกนะเสียดายจริงๆนะฮะ
เยี่ยม
สิบสี่ต่อสิบนะโอ้โหบุรณัยเล่นได้เก่ง บุรณัยเล่นได้เก่งมากเลยนะตอนนี้ ตบอีกทีโอ้โห
เยี่ยม โอ้โหสิบห้าต่อสิบในเซตที่หนึ่ง
ห้าเกมรวดเก่งมากเลยนะตอนนี้บุรณัยเกมแรกสุดยอด